ครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็มาถึงความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ All New MU-X 1.9 คันนี้ 150 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาทีนะครับต่างกับรุ่นเดียวกันในเครื่อง 3,000 Ultimate นะครับก็ประมาณนี้ฮะแสนหน่อยๆขับ 4 แต่ว่าถ้าไปเปรียบกับขับ 2 ก็แหมต่างกันเหลื่อมๆแต่ยังไงก็ตามทีนะครับความคุ้มค่ามันขึ้นอยู่กับ คุณผู้ชมแหละครับว่าเราจะใช้รถยังไงนะฮะแต่ถ้าพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกความคล่องตัวหลายๆท่านเคยขับรถเก๋งอยู่แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นรถ PPV เนี่ยจะทำยังไงดีก็ลองเปลี่ยนทัศนคติครับการใช้งานต่างๆความสูงของตัวรถการใช้งานที่มันอเนกประสงค์มากกว่ารถเก๋งนะครับทัศนวิสัยการขับขี่ที่สูงกว่ามองอะไรที่ชัดเจนกว่าช่วงล่างไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้าคุณไปติดรถเก๋งแล้วคุณมาบอกว่าขับคันนี้แล้วเด้งกระดอนอันนั้นไม่ใช่ละต้องไปเปรียบเทียบกับรถในระดับเดียวกันครับประเภทเดียวกันแต่สำหรับคันนี้นะฮะ PPV ความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าคุ้มมากกับราคาที่จะต้องจ่ายแล้วสิ่งที่ได้กลับมาในแง่ของการเอาความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับ3แถวด้านหลังนั่งได้โอ้สบายๆเลยทีเดียวอยากได้อะไรตอนนี้ Isuzu ให้มาครบสำหรับออปชันที่เรียนไว้ทราบตั้งแต่ต้นเทปนะครับถ้าให้ผมฟันธงครับอันนี้เหมาะมากทั้งในเมืองนะฮะและขอบชายเมืองอย่าไปลุยมากนะฮะใช้งานในเมืองแล้วก็ใช้งานในครอบครัวเหมาะมากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ